สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนะคะ เรามาเรียนออนไลน์กันวันแรกนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสมัญญาจักรชัยนะคะ หรือเด็กๆเรียกว่าครูน้องนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ ในชั้นอนุบาล3/1นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ วิชาแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวิชาสปช.นะคะ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่1นะคะ ชื่อหน่วยว่าฉันมาโรงเรียน เด็กๆเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆได้เจอกับใครที่โรงเรียนบ้างนะคะ ลองมาดูซิว่าบุคคลที่เด็กๆได้เจอเนี่ย จะเป็นคนเดียวกับที่คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันหรือเปล่านะคะ เรามาดูนะคะ บุคคลในโรงเรียนมีใครบ้าง เด็กๆคิดว่านะคะ ภาพที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ เป็นภาพของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของคุณครูใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเรามารู้จักคุณครูกันบ้างนะคะ เด็กๆได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ ลองมาดูซิ คุณครูมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสมัญญาจักรชัยนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันนะคะว่าครูน้องนะคะ นอกจากครูน้องแล้วนะคะ ก็จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนะคะ คุณครูผู้ช่วยนะคะ หรือคุณครูสุภาพรสะกันที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูตุ๊กตานั่นเองนะคะ นอกจากมีคุณครูแล้วเด็กๆคิดว่าในโรงเรียนยังมีใครอีกบ้างคะ เอ๊ะ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กๆคิดว่าสองคนนี้เป็นใครคะลูก เป็นนักเรียนใช่แล้วนะคะ เด็กสองคนมีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ เขาเป็นนักเรียนนะคะ นอกจากมีคุณครูมีนักเรียนแล้วเด็กๆดูซินะคะ คนนี้เนี่ยเขามีหน้าที่ในการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ตึกนะคะ เพื่อให้เป็นไงคะ เพื่อให้โรงเรียนหรือตึกที่เราใช้เรียนนะคะ ไม่สกปรกนะคะ สะอาดอยู่เสมอ ซึ่งเราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆทราบไหมคะ เราเรียกว่าภารโรงใช่แล้วนะคะ ซึ่งบุคลากรเนี่ยนะคะยังมีอีกหลายคนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเพียง 3 ท่านนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วและรู้จักบุคลากรในโรงเรียนแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆเนี่ยได้ทำนะคะ มาดูใบงานของคุณครูกันเลยนะคะ ใบงานของคุณครูในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพนะคะ ซึ่งภาพที่เด็กๆวาดนะคะ คุณครูจะกำหนดให้ว่ามีภาพครู นักเรียน และก็เป็นภารโรงนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสี แล้วเสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาส่งคุณครูในวันที่เราเจอกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเราลงมือทำใบงานกันเลยนะคะ